สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม มาพบกับแนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่หก วันที่หกเดือนสองปีหกเจ็ดนะครับ ก็จะมาเริ่มกันด้วยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับผมวันนี้ วันนี้ให้เด่นสามนะครับ สามนะครับก็จะมี ก็จะมีสามเก้า สามห้า สามแปด สามเจ็ด สามสอง สามหนึ่ง ตัวกันนะครับผมสามศูนย์ เลขสามตัวนะครับก็จะมี ก็จะมีสามเก้าห้า สามเก้าแปด แล้วก็สามเก้าเจ็ด สาม ห้าแปด สามห้าเจ็ด แล้วก็สามห้าสอง หวยฮานอยพิเศษ ฮานอยแรกนะครับจบลงไปแล้ว ฮานอยต่อไปนะครับก็จะเป็นปกติ หวยฮานอยปกตินะครับก็ให้เด่นสาม สามนะครับก็จะมีสาม เก้า สามเก้า สามห้า สามสอง สามหก สามศูนย์ แล้วก็สามสี่ สำหรับสามตัวนะครับก็จะมี สามเก้าห้า สามเก้าสอง สามเก้าหก สามเก้าศูนย์ สามห้าสอง แล้วก็สามห้าหก ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นก็จะมี สามห้าครับผม สามหก แล้วก็สามสอง หวยฮานอยปกตินะครับผมก็จบลงไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอย วี ไอ พี ก็ให้เด่นสาม สามนะครับก็จะมีสามสี่ สามห้าครับผม สามเก้า สามแปด สามเจ็ด แล้วก็สามศูนย์ สามตัวนะครับก็จะมีสามสี่ห้า สาม สี่เก้า สามสี่แปด สามสี่เจ็ด สามห้าเก้าแล้วก็สามห้าแปด ก็เรียบร้อยครับผม หวยฮานอยนะครับของวันที่ หกเดือนสอง หกเจ็ดนะครับผมก็ มีเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งไว้ด้วยนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ